เดินมาเจออาจารย์แล้วนะคะ อาจารย์คะขอทราบความรู้สึกเกี่ยวกับงานนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอะไรเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ที่เราควรจะมากันทุกปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เห็นแล้วก็มีอะไร Earthquake Sensor เมื่อกี้ที่น่าสนใจอยู่ที่ว่าอาจจะเอาไปทำโปรเจกต์ได้ แล้วก็มีอะไรอื่นๆที่เรายังไม่เคยเห็นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าติดใจของประเทศไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ติดใจของสาวจีน เอ้ยไม่ใช่ครับของประเทศจีนครับไชน่าครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะขอทราบความรู้สึกเกี่ยวกับงานนี้หน่อยค่ะ
ก็มีหลายบูธนะคะมีจากหลายประเทศดี
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่บูธประเทศไทยค่ะ
ค่ะ เพราะว่า
ฟังง่าย
ฟังง่าย
โอ้โหคุณพระคุณเจ้าช่วย ใครจะเข้าไปวะ นี่ครับ จะมีองครักษ์อยู่หน้าป้อม เดี๋ยวเราจะพาไปดูก่อน องครักษ์
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่งของมาเลเซียนะคะ ซึ่งเป็น จุดที่ว่ามีเสาธงของมาเลเซียที่สูงที่สุดในโลกนะคะ แต่ตอนนี้แพ้เกาหลีไปแล้ว ซึ่งจุดนี้นะคะ ไกด์เขาบอกว่านายกมาเลเซียเนี่ยได้มาประกาศอิสรภาพที่นี่นะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมากๆค่ะ รู้สึกยังไงคะกับการปีนขึ้นไปได้
รู้สึกดีครับ
ก็ เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับอาหารมื้อนี้นะคะโซกริลใช่ไหมโซการ์เด้นหรือเปล่า ซีอุยการ์เด้นนะคะ อร่อยมากค่ะมีของแปลกๆให้ทานขอทราบความรู้สึกของคุณแป้งหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกับอาหารมื้อนี้
ก็อร่อยดีค่ะ
ค่ะทานอะไรไปบ้างคะ
ไก่อะไรเผ็ดๆนี่แหละค่ะ
ค่ะแล้วของหวานล่ะคะ
ไอติม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอยู่ค่ะ
ค่ะอร่อยมากค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ คุณแบงค์ดีกว่านะคะค่ะไม่ทราบว่า อาหารมื้อนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่เหมือนทุกมื้อที่กินตามร้านอาหารนะครับ ก็อร่อยดีครับ อิ่มครับ มันไม่หวานครับ
ไม่หวานนะคะค่ะสักครู่นะคะเราจะเข้าไปที่ Universal กันนะคะ วันนี้เล่นทุกอย่างค่ะต้องครบค่ะ เน้นๆค่ะ ถึงแล้วนะคะตอนนี้ถึงแล้วนะคะ คือป้ายมันนะคะสวยมากค่ะหมุนได้ด้วยค่ะเก๋มากค่ะเก๋มากค่ะ เย้มาค่ะพิธีกรใช่ของเราโย
อะไรวะเนี่ย
อันนี้
ลูกโลกรู้จักเปล่า
ลูกโลกค่ะ
ลูกเหล็กสีน้ำเงินหมุนได้
ค่ะตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะคะเดี๋ยวสถานที่ที่เราจะไปก็คือ เราจะไปดูโชว์มาดากัสการ์ค่ะ นี่คือประตูทางเข้าของ Universal นะคะ แอร์เย็นมากค่ะ Universal Studio นะคะ ไป
Wow.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่2ของทริปนี้นะคะ ก็วันนี้เราจะเดินทางออกจากเกนติ้งเพื่อไปโรงงานทำช็อกโกแลตนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของเพื่อนๆดีกว่านะคะรู้สึกยังไงบ้างคะกับการนอนที่เกนติ้งหนึ่งคืน
ก็สบายดีครับ
สบายดีนะคะ
มีความสุขมากเลยแพ้ไป 2-3 พัน
อ๋อเมื่อวานเข้าคาสิโนมาเหรอคะ
ครับผมหมดตัวแล้วครับ
ตัวนะคะค่ะ ขอทราบความรู้สึกกับการใช้ชีวิตอยู่ในเกนติ้งหนึ่งคืนค่ะ
ถ้าไม่มีตังค์อย่ามาเลย
ค่ะ
แถวนี้แม่งเถื่อน ถ้าไม่ได้จริงอยู่ไม่ได้
ค่ะ น้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะ รู้สึกไงบ้างคะกับการที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในเกนติ้งหนึ่งคืนค่ะ
ก็รู้สึกดีนะคะรสชาติอาหารก็เฉยๆนะคะ แต่บรรยากาศดีค่ะ มีสวนสนุก มีเอสซรีอยากให้พร้อมค่ะ คาสิโนก็โอเคนะคะ
ไม่ทราบว่าหมดไปเท่าไหร่คะ
ไม่จ่ายสักบาทเลยค่ะ กลัวเปลืองตังค์ค่ะ
เมื่อเช้ากินอะไรได้บ้างคะ
เมื่อเช้านะคะ มีกินข้าวต้ม breakfast นิดๆหน่อยๆค่ะ
กินได้ไหม
ไม่อร่อยเลยค่ะ
ค่ะสำหรับกับข้าวเมื่อเช้านะคะที่ฉันคิดว่าข้าวต้มไก่เป็นอะไรที่ว่าดูดีสุดแล้วค่ะ
จะบอกความรู้สึกว่าที่เมื่อคืน อดกินกล้วยจ้ะ
อดกินกล้วยไม่ทราบว่าในการใช้ชีวิตในเกนติ้งหนึ่งคืนเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างช่วยอธิบายความรู้สึกหน่อย
ก็รู้สึกดีนะครับ แต่ระยะเวลามันก็อาจจะดูสั้นเกินไปครับ ก็โดยทั่วไปแล้วก็มันบริเวณพื้นที่บริเวณมันกว้างครับ เดินสำรวจไม่ค่อยจะทั่วถึงครับ
แล้วสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับปรับตัวได้หรือเปล่า
สภาพอากาศก็โอเคอยู่นะครับ
ไม่ทราบว่าเมื่อคืนได้ไปคาสิโนเพื่อนๆหรือเปล่าคะ
ก็ได้เข้าไปเล่นบ้างครับ
ได้เสียเท่าไหร่บ้าง
รอบแรกก็ได้อยู่หลายบาทครับ แต่พอไปเพื่อนไปรอบหลังก็เสียครับรอบหลัง
ขอทราบความรู้สึกสำหรับการอยู่เกนติ้งหนึ่งคืนนะคะทีละคนนะคะ
ก็สบายดีค่ะ
สบายนะคะอาหารถูกปากไหมคะ
มันก็ต้องอยู่ที่โซนของอาหารนะคะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าได้ชิมอาหารอินเดียบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อ แทบจะไม่แตะเลยค่ะ
คิดว่าอะไรอร่อยสุดคะเมื่อเช้า
ไม่อร่อย
กินไม่ได้สักอย่างเลยเหรอคะ
น่าจะเป็นโอวัลตินกับอาหารเช้า
โอวัลตินนะคะ ค่ะ ขอทราบความรู้สึกในการใช้ชีวิตอยู่ในเกนติ้งหนึ่งคืนค่ะ
<laughs> ยังไม่ทันคิดอ่ะมัวถามเร็วมากเลย
รู้สึกยังไงบ้าง
อากาศดีมาก
ข้าวอาหาร
อร่อยอร่อยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเมื่อเช้า
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะคะ
To get lucky, we're up all night to get lucky. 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 We're up all
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดจีนนะคะ บริเวณไชน่าทาวน์นะคะ ไม่ทราบว่าวัดนี้ชื่อวัดอะไรคะ
ชนะดาววัดอะไรอะ
วัดชื่อช้าง
วัดชื่อช้างครับ
ไม่ใช่ค่ะ ชื่อวัดพระเขี้ยวแก้วนะคะ อีกสักครู่
จริงเหรอ
จริงค่ะ อีกสักครู่เราจะเข้าไป บริเวณภายในวัดกันนะคะ ขนาดในลิฟต์ยังสวยเลยนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมาก
วัดมีลิฟต์อ่ะ
คือละเอียดมากนะคะ ในการสร้างนะคะ
ให้เจ็บช้ำใจ นี่ไปประกวดสตาร์ปีหน้าแน่เลย ให้มือทั้งมือมันเริ่มสั่น คนนั้นยิ้มให้ฉัน ว่าไง เจ็บมือใช่ไหม พร้อมกัน อะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำลายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ใครมาทำกับเธอให้เจ็บหัวใจ ก็แค่ ให้เธอรับมา เพียงเธอจับมันโยนให้ไกลสายตา หรือเธอปรารถนา จะเก็บมันไว้ หากยังยอมยังแบกไป หัวใจของเธอก็ต้องสั่น หากยังทำตัวแบบนั้น ถามว่าปวดใจใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้กับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูก เขาทำลายเพราะจะเธอแบกรับมันเอง มีอะไรจะทำร้ายเธอ ทำตัวของเธอ ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะจะเธอแบกรับมันเอง เขาทำร้ายเพราะจะเธอ รับไว้เอง